สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้เนาะเรามาอยู่ในช่วงของ Infinite Test by Infinite Math by พี่ปอเช่อีกครั้งหนึ่งกันนะครับ ก็ test ในวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหาเศษส่วนและการหารนะครับ ซึ่งข้อสอบประเภทแบบนี้เรามักจะเจอบ่อยมากในข้อสอบแข่งขันนะครับ แล้วหลายๆคนเนี่ยจะใช้วิธีคิดที่ผิด แล้ววิธีคิดที่ถูกทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่า การที่เราเจอเศษส่วนเนี่ยที่ข้างบนมีตัวเลขมากกว่าข้างล่างนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเศษส่วนเกิน ในการเปลี่ยนจากเศษส่วนเกินนะครับ ให้กลายเป็นจำนวนคละเนี่ยก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มที่บวกกับเศษส่วนนะครับ แล้วถ้าเราทำแบบนั้นได้เนี่ยเรื่องนี้จะง่ายมากนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับ 295 ที่หารด้วย 94 เนี่ยเขาอยากรู้ว่าถ้าเราเปลี่ยนจากเศษส่วนเกินนะครับ ให้กลายเป็นเศษส่วนที่มีการบวกกันซ้อนกันเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยมันได้ตัวเลข A B C เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เบื้องต้นเราต้องเข้าใจว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนมันคือการหารยาวนะครับ ก็คือ 295 เนี่ยเมื่อเราไปหารด้วย 94 นะครับ ซึ่งมันจะต้องรับ 3 เนาะซึ่งเอา 3 เนี่ยคูณกลับเข้าไปที่ 94 นะครับ มันจะได้ 282 เมื่อเราทำการลบกันนะครับ ลบกันไปเลย เศษที่ได้นะครับ นั่นก็คือ 13 ซึ่งเราจะเห็นว่า 3 องค์ประกอบนี้เนี่ยมันจะสามารถเอาไปเขียนได้นะครับ เขียนได้ยังไงเนาะก็เราจะรู้ครับว่า 295 หารด้วย 94 เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนมันนะครับ เปลี่ยนมันให้กลายเป็น 3 เนี่ยซึ่งเป็นผลลัพธ์ก็คือจำนวนเต็มเนาะบวกด้วยครับ 13 13 เนี่ยมันคือเศษ แสดงว่ามันจะมีค่าเท่ากันกับ 13 เนาะซึ่งเศษนะครับมันต้องหารด้วยตัวที่เราเอาไปหารเมื่อกี้ นั่นก็คือ 94 ซึ่งเราจะใช้วิธีนี้ทั้งตอนนะครับทีนี้เราสังเกตนะว่า 3 เนี่ยมันคือตัวเลขที่ตรงกับตรงนี้ละใช่ไหมครับ ส่วนก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันก็คือ 13 ส่วน 94 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสนใจแค่ 13 ส่วน 94 เท่านั้นนะครับ หลังจากนี้ โอเค ทีนี้พอเราทำขั้นตอนแรกผ่านไปได้แล้ว เราก็มาดูขั้นตอนที่ 2 นะครับ 13 ส่วน 94 เนี่ย 13 ส่วน 94 นะครับ ถ้าเราต้องการให้เลขข้างบนมันกลายเป็นเลข 1 เนาะ เราจะเอา 13 นะครับ พลิกลงไปหาร 94 แล้วข้างบนเนี่ยมันจะกลายเป็นเลข 1 เพราะงั้นมันจะเป็น 1 นะครับ ที่หารด้วย 94 ส่วน 13 เนาะ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการหารหรือเปลี่ยนจากเศษส่วนเกินนะครับ ให้กลายเป็นจำนวนคละซะ ซึ่ง 94 หารด้วย 13 นะครับ มันจะรับได้ 7อันนี้คือทำให้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่คล่องเนี่ย เอากลับไปทำได้ ซึ่งจะได้ 7 นะครับ เศษ3ส่วน13ซึ่งตรงนี้เลข7มันก็เปรียบเสมือนมันตรงกับ A แล้วนะครับแต่เรายังต้องการ B กับ C อยู่แสดงว่าเราจะต้องทำการพลิกเศษส่วนอีกรอบแต่เราจะพลิกแค่บางตัวไม่ใช่พลิกทุกตัวซึ่งก็คือพลิกเลข3ครับลงไปข้างล่างแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราพลิกมันลงไปข้างล่างนะครับทุกคนเนี่ยจะเห็นว่า มันคือ1ที่หารด้วย13ส่วน3เนาะ ทีนี้13ส่วน3เนี่ยมันก็เหมือนกระบวนการนะครับที่ตรงกับ b บวก1ส่วน c และงั้นเราก็เปลี่ยนจากเศษเกินให้กลายเป็นจำนวนคละกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ1ที่หารด้วย7บวก1ส่วน4นะครับบวก1ส่วน3นั่นเอง แสดงว่าตอนนี้ถ้าเราเทียบตัวแปรใช่ไหมครับทุกคนจะเห็นแล้วนะครับว่า ตัวเลข7เนี่ยมันตรงกับ A ใช่ไหมแล้วก็เลข4เนี่ยมันตรงกับ B นะครับและเลข3เนี่ย มันจะตรงกับ C แสดงว่าในข้อนี้เนี่ยถ้าอยากรู้ว่า A บวก B บวก C เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็เอาไปเติมได้แล้วก็คือ7บวก4บวก3นะครับเท่ากับ14นั่นเองนะครับ ข้อนี้เนาะเป็นยังไงกันบ้างครับที่ผ่านมาเราเจอข้อสอบแบบนี้เราทำยังไงกันสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน